เร่งเครื่องมาแรงมากครับกับขบวนแปดสี่นะครับ ขออภัยกับต้องคลิปนี้ต้องขออภัยกับคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่บอกว่าขบวนสี่สามสวนกับขบวนแปดหกและไปพูดว่าแปดสี่ครับขอโทษนะครับ มาแล้วครับผม รถจาก Alsthom สี่สองสองสี่ Alsthom สี่สองสองสี่ทำขบวนแปดสี่วิ่งผ่านชุมทางตลิ่งชันนะครับ ไปเร็วมาก ต้องรีบไปนะเพราะว่าล่าช้า หลายนาทีอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เลยครับ